คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
มีปัญหาเรื่องต้อกระจก
ค่ะคือปกติเนี่ยพี่จะต้องไปหาหมอเป็นประจำเพราะเนื่องจากมีโรคเบาหวานความดัน
เมื่อไหนเมื่อไหร่ฮะ มีทั้งเบาหวานมีความดัน
แล้ว ค่ะแล้วก็มีอาการตาพร่ามัวมาประมาณ3-4
อ่าฮะ
เดือนแล้ว แล้วก็ไปเวลาไปรับครั้งหลังสุดนี้ไปรับยา
ครับ
มันเป็นมากจนกระทั่งต้องบอกคุณหมอประจำที่รักษาเบาหวานความดันอยู่
อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะส่งขึ้นไปห้องตานะ ไปตรวจดูซิเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่า รู้สึกว่ามันรำคาญมาก
ไม่ดีขึ้น
เพราะว่ามันหยอดน้ำตาเทียมแล้วผ้ามัวยิ่งขึ้น
อืม
แล้วเหลือบตาลงต่ำแล้วหนังตาหนักๆทำให้เรารู้สึกรำคาญมาก
ครับ
ก็เวลาดูทีวีนี่ก็ยิ่งชัดไม่มาก พอแล้วหลับปิดตาข้างขวาแล้ว
อืม
ก็ข้างซ้ายนี่เหมือนเกือบจะเห็นภาพไม่ได้เลย
อุ้ย
อ่านหนังสือจากทีวีไม่ได้ ท่านตรวจปุ๊บเดียวอะเธอเป็นตาต้อกระจก
อืม
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นลอกได้ ต้องรออีกสักระยะเดี๋ยวกระทบตาดำนะ
อืม
หมั่นมาเช็คบ่อยๆ แล้วคุณหมอลอกได้เมื่อไหร่จะนัดให้มาลอกออก
คือคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาคือต้องลอก
ต้องลอกออกอย่างเดียว
ต้อออก
ลอกต้อออกค่ะ
แล้วก็จะดีขึ้น
แล้วก็จะดีขึ้น จะอาการผ้ามัว หรือหนักหนังตาหนักๆนี้จะหายไปต้องลอกตาต้อออกอย่างเดียว
หลังจากนั้นคุณหมอให้ยาหรือว่า
คุณหมอให้ยามาหยอดเป็นยานำเข้า ซึ่งคุณหมอบอกว่ายาตัวนี้มันแพ้ได้ คุณเอาไปหลอดเดียวก่อน แล้วถ้าเผื่อหมดแล้วมา มาใหม่หมดแล้วค่อยมาใหม่
ใช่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 
ก็กำลังจะไปเอาหลอดที่2ก็พอดีเมื่อวันที่7ตุลามีคนแนะนำมาให้รู้จักกับงานวิจัยของแอปโก้ค่ะเริ่มใช้คืนนั้นเลยวันนั้นคืนนั้นกลับไปงดงานประจำงานทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ ครับ
ยาที่คุณหมอให้หยอดก็ไม่หยอด
อืมอืม
เพราะเราอยากจะพิสูจน์ตัวงานวิจัยแอปโก้ด้วยอะค่ะ
โอ้โห
เพราะถ้าหากเราหายนี่ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่เราจะแนะนำจนกระทั่ง5วันผ่านไปสิ่งแรกที่พบได้คือ
เออ ครับ
เยื่อตาเรามันบังตาเราอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อที่เรา
มันมากแล้วค่ะมากจนเหมือนกับเรามองเป็นใยสำลีละ
เหมือนเป็นเยื่ออะไรที่มันบังอยู่
มันไม่ใช่เป็นหมอกจางๆนะคะแต่มันเป็นใยสำลี
อ๋อ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันจางลงอะค่ะเราก็ทานต่อไปจนเข้าสองสัปดาห์นะคะสองสัปดาห์รู้สึกว่าไอ้ใยสำลีที่มันบางหนาๆอยู่นั้นมันจางลงมากเลยเกื
อืม อืม
อบครึ่งเลยค่ะ พอผ่านไปได้ประมาณ1เดือนเศษไอ้ใยสำลีนั้นน่ะแทบจะหมดไป 90% เลยเหลือแต่ฝ้าจางๆนิดๆแล้วอาการที่เราเหลือบตามองต่ำแล้วหนักๆอย่างเงี้ยอาการนั้นหายไปเลย
โอ้ หนักหนัก รู้สึกเห็นถึงความแตกต่าง
รู้สึกเลยว่าเราเห็นทีวีภาพคมชัดขึ้นพี่เนี่ย ทานงานวิจัยของแอปโก้เนี่ย
ครับ
ยังไม่ทันหมดขวดเลยนะคะ
อืม
แล้วอาการของพี่เนี่ยดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยพี่ คาดไม่ถึงจริงนะ
ครับครับ
มันเป็นอะไรที่แบบคาดไม่ถึงอะ
อ๋อวิเศษนี่
แล้วเรา ก็ไม่คิดว่า ตัวนี้ไม่ใช่ยาที่เขาเขียนว่ารักษา
อืม
แต่ว่ามันทำให้อาการของเราเนี่ยดีขึ้นและพี่ต้องยอมรับว่างานวิจัยของแอปโก้นี่
นะฮะ
ดูแลได้อย่างรวดเร็วที่เราคาดไม่ถึง
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7% เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ 300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด Apco Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50% ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราเราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่ม Apco Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันก็แค่นั้นเองครับ